ตลอดถึง พระคุณเจ้า และเจริญสุขสวัสดี มีโชคมีชัยมาอย่าง ญาติโยมทั้งหลาย ลูกๆทั้งหลาย นักบุญใหญ่ทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกัน น้อมถวาย เพื่อสร้าง เพื่อค้ำจุน เพื่อบูชาเพื่อเทิดทูน พระพุทธศาสนา และบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัย ซึ่งมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเป็นที่ตั้งสูงสุด ขอบุญกุศลนี้ ที่พวกเรา มีความตั้งอกตั้งใจ หรือมีความปรารถนาไว้ในชีวิต ขอความประสงค์และความปรารถนานั้น จงสำเร็จ ลุล่วงแต่โดยง่ายดายทุกสิ่งทุกประการ เพราะวันนี้พวกเราท่านทั้งหลาย มีความตั้งอกตั้งใจ เพื่อจะรวบรวม นำพาซึ่งการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีของตนเอง ด้วยการมาสร้างสะพาน สร้างถนนหนทาง เราก็ได้นัดหมายกำหนดเอาวันสำคัญที่สุด คือวันมหากฐิน เรามาทำครั้งเดียวเราได้ถึง3อย่าง คือ1เราได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทุกคน กับมหากฐิน 2เราได้สร้างถนนหนทาง เพื่อ เข้ามาสู่ดินแดนธรรมที่ยิ่งใหญ่นี้ และ3เราได้สร้างสะพาน ข้าม มายังวัดหรือดินแดนบุญที่ยิ่งใหญ่นี้ พวกเราท่านทั้งหลาย นับจากนี้ ขอความปรารถนาที่พวกเรามุ่งหวังนั้นไม่ว่าจะยากจะง่าย ก็ขอความปรารถนานั้นจงถึงพร้อมบริบูรณ์จงทุกเมื่อ เพราะ พวกเราทั้งหลาย คือผู้มีบุญ มีบารมี
มุกเอาน้ำขวด
มีวาสนามีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ที่มีโอกาสได้สร้างถนนสร้างสะพาน และมหากฐิน เพราะโอกาสเช่นนี้ ไม่ใช่จะมีได้ง่ายๆนับว่าเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐของชีวิตนี้ เพราะชีวิตของพวกเราทั้งหลาย โบราณอาจารย์ตลอดพระพุทธเจ้าท่านได้เปรียบเทียบชีวิตพวกเราไว้ว่า อายุไขของโลกนี้ มีมาไม่รู้ว่ากี่ล้าน ล้านปี และอายุไขของโลก ก็จะอยู่ต่อไปอีกไม่รู้ว่ากี่ล้าน ล้านปี ถ้าเปรียบเทียบใส่อายุไขของพวกเราแล้ว ท่านเปรียบเทียบเหมือน ฝุ่นละอองเม็ดเล็กๆเม็ดเดียว ที่ปลิวมาตกอยู่ในโลก เพราะอายุพวกเราทั้งหลายอย่างมากก็ ประมาณ100 ปี แต่ส่วนใหญ่จะไม่ถึง เมื่อเปรียบเทียบใส่อายุของโลกแล้วก็เปรียบเหมือนเม็ดฝุ่นเม็ดเล็กๆเม็ดเดียว ที่ปลิวมาตกอยู่ในโลก และ ไม่ช้าก็เร็ว เราจะต้องปลิวออกจากโลกนี้ไป และเมื่อปลิวออกจากโลกนี้ไป เราจะไปเบื้องบน หรือจะปลิวสู่เบื้องล่าง
หลังนะไง
พวกเราทั้งหลาย
อ๋อถ้าหลังมันต้องเคาะ
นับแต่นี้
ตอนไปนั่งที่ป่าตอนที่เรา
เป็นบุญเป็นวาสนาอันยิ่งของพวกเราท่านทั้งหลาย
โอ้ย เดี๋ยวบูอย่ารังแกผู้หญิงตัวเล็ก
นี่แหละ เรามาเกิด
ไม่ได้นะ
มาอุบัติขึ้นในโลก
เล็ก
แต่
เล็กก็ไป
เราได้สร้างสิ่งที่สูงสุด
พูดไม่คิดเลยอ่ะ
ตัวก็ไปใหญ่
ของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นผู้ไม่เสียชาติเกิดแล้ว
ตึง
และเราพร้อมที่จะปลิวไปสู่เบื้องบน
ไม่ใช่ตึงไปข้างหลัง ตึงคอ
ดังที่พูดขึ้นมา สุดท้ายนี้ หลวงพ่อ ขออาราธนา
แรงนิ้วหมดเลย อาจารย์
บารมีอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า
เมื่อกี้ก็
พระ ธรรมตลอดถึงพระ
ไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
นี่ต้องเปลี่ยนรองเท้าใหม่แล้วก็ใส่ถุงเท้า
สงฆ์ เทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ไปเดินสะดุดแล้วนิ้วมันซ้น
แตกเยอะเหรอ
เจ็บ
ตลอดถึง อินพรหมยมยักษ์
อันนี้เส้นมันตึง ไอ้พวกเนี้ย
นาคครุฑนาคา
มาวันแรก เล็บยาวใช่ไหมล่ะ
ลับแลบังบท
จะสวมรองเท้าผ้าใบ แล้วมันพับมาอีก
คุณบิดามารดา
พอมาถึงวัดอะ
ครูอาจารย์ ด้วยพลังอำนาจอานุภาพอันประเสริฐยิ่งใหญ่นั้น
แล้วเมื่อวานไปเดินสะดุด นิ้วซ้นอีก
จงมาดลบันดาลให้ชีวิตเราท่านทั้งหลาย จงเจริญรุ่งเรืองสถาพรไพบูลย์ไปด้วยความสุข ความสดชื่น ความสมหวัง
วันก่อนจะได้ชุดตัวนี้ตัวนึงหรือเปล่า
ความสวัสดีมีชัย
หนูไม่ได้หนูก็ขโมยมากิน
และจงปลอดภัยในชีวิตทุกเมื่อ นับจากนี้ ขอจงมีแต่ลาภยศบุญญา บารมีสรรเสริญ ตลอดอายุวันนะสุข
เปรี้ยว
ภละ
เนี่ย
ปฏิภาณ
จานให้แล้วหนูลองกินดู
ไปกินก่อนสิ
ธนสารทรัพย์สินสมบัติ เพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทอง
หนูต้องเก็บไว้ใช่ไหมเนี่ย
จงบังเกิดและปรากฏ
กินได้
กินให้ดูก่อนสิ
จงทุกรูปทุกนาม
อ่ะ
ตามความประสงค์และปรารถนา
อุ้ยอาจารย์ให้เนี่ยของศักดิ์สิทธิ์เร็วๆกินก่อน
จงสำเร็จลุล่วงแต่โดยง่ายดาย จงทุกประการและจงตลอดไปจงทุกรูปทุกนาม เถิด สาธุ สาธุ